ราคาโครงสร้างที่เอาไว้ทำร้านอเมซอนกี่บาท เดี๋ยวนี้ผมพาท่านไปดูราคาวัสดุกันแต่ไม่รวมทำนะ ถ้าเป็นหลังเล็กผมไม่ได้ติดตั้งให้นะครับ ผมขายเป็นวัสดุโครงสร้างไปให้ผู้รับเหมาติดตั้ง หรือถ้าท่านเป็นผู้ก่อสร้างก็ไปจ้างผู้รับเหมาติดตั้งได้เลย ไปดูราคากันว่ากี่บาท สวัสดีครับผมหลุยแฮปปี้มีบ้าน ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญในการรับก่อสร้างโกดังโรงงาน และก่อสร้างโกดังให้เช่า ผมจำหน่ายโครงสร้างสำเร็จรูปไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเหล็กสำหรับการสร้างโกดังโรงงาน หรือโครงสร้าง Precast ไม่ว่าจะเป็นคานเสารั้ว ทั้งหมดนี้เราสร้างเองที่โรงงานผลิตของเราในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเหล็ก หรือโครงสร้าง Precast ทำในประเทศไทยทั้งหมดใช้คนไทยใช้วัสดุของไทยเป็นหลักนะใครสนใจรับสร้างโกดังโรงงานโครงสร้างโกดังให้เช่า หรือผลิตชิ้นส่วนโทรมาได้ที่ผมเลยโดยตรง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง ทั้งที่แอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับ
ก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่าโครงสร้างเหล็กที่ผู้รับเหมาหรือที่ลูกค้าที่ต้องการซื้อวัสดุไปติดตั้งเองเนี่ยจะได้อะไรบ้างกันนะครับ ตัวอย่างจากร้าน อเมซอน ตามปั๊มน้ำมันเนี่ยที่ผมเห็นนะผมไม่เคยเห็นแบบจริงแต่ว่าผมกะเอาด้วยสายตา หน้ากว้างที่เห็นเนี่ยคืออยู่ที่ประมาณ สิบ เมตร ส่วนความลึกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ ความสูงด้านข้างอยู่ที่ สี่ เมตร ความสูงตรงดั้งจั่วอยู่ที่ประมาณ หก เมตรเราจะได้เป็นโครงสร้างเหล็กตามเส้นที่ผมขีดเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงร้าน อเมซอน เป๊ะ แต่ว่าผมว่าทุกท่านสามารถเอาไปเป็นไอเดียในการสร้างบ้าน สร้างร้านอาหาร สร้างคาเฟ่ของตัวเองได้ โครงสร้างที่ทุกท่านจะได้นะครับ จะเป็นโครงสร้างเสา wide flange โครงหลังคา wide flange ถ้าตามตัวอย่างงานจริงก็จะเป็นเหมือนลักษณะหลังนี้ที่ผมเคยทำนะครับ แต่ว่าหลังนี้จะเป็นโกดัง สิบหกคูณสามสิบสอง มันจะใหญ่กว่านะครับ ก็แต่ว่าหลักการเนี่ยจะเหมือนกันคือเสาเนี่ยเราจะผลิตจากโรงงานผลิตของเราเลยเป็นเสา wide flange พร้อมเพจ โครงหลังคา wide flange พร้อมเพจ เวลาติดตั้งแล้วก็จะได้เป็นรูปรูปทรงรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ แต่ว่าราคาที่ผมจะมาให้ทุกท่านดูวันนี้เนี่ยจะเป็นเฉพาะชิ้นส่วนนะ แล้วทุกท่านต้องเอาไปติดตั้งเอง มันก็จะได้รูปทรงอาคารนี้เลย จะเป็นอาคารหน้ากว้าง สิบห้า โทษทีหน้ากว้าง สิบ ลึก สิบห้า สูงด้านข้าง สี่ ตรงกลาง หก เมตร มาดูราคากันเลยนะครับ ราคาวัสดุจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนหกหมื่น นิดๆ เฉลี่ยแล้วเนี่ยจะเป็นราคาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทต่อตารางเมตรก่อนแวตเท่านั้น ทุกท่านจะได้โครงสร้างเป็นโครงสร้างเสา wide flange ขนาด สองร้อยคูณร้อย นะครับ ซึ่งตามจำนวนจำนวนต้นเสาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สี่ แปด สิบ ต้นนะครับ ตามความสูงนี้เลย ส่วนอื่นๆก็จะมีชุด J-bolt ที่ไว้ยึดติดกับเสานะครับ แล้วก็มีโครงหลังคาที่เป็น สองร้อยห้าสิบ เป็น wide flange สองร้อยห้าสิบคูณร้อยยี่สิบห้า พร้อมชุดเกลียวเร่งนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสามารถติดตั้งเป็นโครงสร้างตามมาตรฐานวิศวกรรมได้ ครบถ้วน
นี่คือราคาภาพรวมทั้งหมดของตัวโครงสร้างวัสดุที่เป็นอาคารทรงนอร์ดิกสไตล์อเมซอนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสั่งผลิตโครงสร้างไปติดตั้งเองนะครับ มั่นใจงานวิศวกรรมนะ โทรมาได้เลยครับ หรือไปบ้าน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง ถ้าไม่เจอแอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับ แล้วเจอกันวันสบายๆ ครั้งต่อไป สวัสดีครับ